ที่คุณพ่อคุณแม่ยังคงทำงานยังมีรายได้ตามปกติอะยังไงซะน้องอะได้เรียนตามแผนนี้ที่ตั้งใจแน่นอนนะคะแต่สิ่งหนึ่งมีอะไรการันตีได้ว่าเราจะยังคงอยู่แบบนี้ได้ทุกวันจนกว่าวันที่เขาจะเรียนจบมีอะไรการันตีได้ว่าจะไม่เกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเราต้องจากไปหรือว่าแผนนี้จะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจไม่มีเลยค่ะลูกค้าบอกว่าไม่มีอะไรการันตีได้เลยเขาไม่รู้หรอกว่าเช้านี้ที่ออกไปทำงานแล้วเย็นจะได้กลับมาไหมนะคะทำให้เริ่มต้นของบ้านนี้ค่ะทั้งคุณพ่อและคุณแม่จากเดิมที่มีประกันอยู่แล้วนะคะเป็นประกันสะสมทรัพย์ที่ซื้อไว้กับแบงค์เนาะทันทีที่มาเห็นชาร์ตนี้เขามองว่าสะสมทรัพย์ที่มีแทบไม่ได้ช่วยอะไรกับเขาเลยเขาเริ่มต้นสร้างทุนประกันตัวเองใหม่เพื่อการันตีรายได้ล่วงหน้าว่าหากวันใดวันหนึ่งที่เกิดจากไปลูกเขายังคงได้เรียนตามแผนที่เขาตั้งใจแน่นอนนะคะก็นี่แหละเป็นวิธีการในการทำงานวิธีการในการขายประกันต้องบอกแบบนี้แล้วกันเนาะวิธีการในการขายประกันนะคะแต่เราขายยังไงที่เป็นการขายที่เป็นเรื่องของเขานะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เอ เอ ค่ะวันนี้เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของการที่มี เอ็ม ดี อาร์ ที มากที่สุดนะคะเมื่อกี้น้องมิมี่ก็พูดถึง เอ็ม ดี อาร์ ที เนาะแต่ทุกคนคะถ้าเรามาบอกกันว่า เอ็ม ดี อาร์ ที คืออะไร Million Dollar Round Table คืออะไรเหรออ่าทุกคนก็จะแบบไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ถ้าแบบนี้นะคะจะอธิบายง่ายๆเลย เอ็ม ดี อาร์ ที ค่ะอธิบายให้เราแบบเข้าใจง่ายคือมาตรวัดมาตรฐานการทำงานของตัวแทนประกันชีวิตทั่วโลกที่ใช้มาตรฐานเดียวกันในการคัดเกณฑ์นะคะวันนี้ค่ะ เอ็ม ดี อาร์ ที เป็นมาตรฐานแรกนะคะที่พวกเราอ่ะทุกคนอยากจะทำเนาะและ เอ เอ ค่ะเป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวที่มี เอ็ม ดี อาร์ ที มากที่สุดในประเทศไทยและเป็นรู้สึกอันดับสองของโลกไหมที่วันนั้นที่เราไปประชุมที่ที่บอสตันนะนะคะรองมาจาก เอ เอ จีนเนาะก็จะเป็นของไทยนี่แหละนะคะคือวันนี้นะเราอะทำอะไรเราจะไปกินข้าวร้านอาหารถามว่าเราอะอยากจะไปกินร้านอาหารที่มีมาตรฐานไหมคะเราจะซื้อรถสักหนึ่งคันเราอยากจะซื้อกับยี่ห้อที่มีมาตรฐานไหมคะอยากเนาะหรือเราไม่สบายเราอยากไปรักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานไหมคะก็ต้องใช่ใช่ไหมแล้ววันนี้ค่ะจอยเองก็เป็นคนหนึ่งที่กลับมารีเช็คตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะในการทำงานของเราอ่ะผ่านมาตรฐานนั้นหรือเปล่านะคะจอยติด เอ็ม ดี อาร์ ที ปีแรกอะค่ะปี สองพันสิบแปด นะคะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะและเมื่อวานเป็นวันที่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเป็นการติด เอ็ม ดี อาร์ ที ของ เอ เอ สิ่งหนึ่งที่จะคิดก็คือว่าเราคงยังคงต้องรักษามาตรฐานนะคะ ทำได้ดีกว่าเดิมให้ดีขึ้นนะคะ แต่อย่าต่ำลงมากว่ามาตรฐานที่เราตั้งนะคะ เอ็ม ดี อาร์ ที เป็นมาตรฐานสากลค่ะ ทันทีที่ทุกคนก้าวเข้ามาเริ่มต้นในงานนี้ ขอให้คิดถึงมาตรฐานนี้เป็นอันดับแรกนะคะ อ่ะ วันนี้เรารู้แล้วล่ะว่า เฮ้ย ทำงานนี้คืออะไร ทำอะไรบ้าง แล้ววิธีการทำงานเป็นยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่างานที่น่ากลัวไม่ใช่งานหนัก แต่ว่าเป็นงานที่ไร้อนาคตเนาะ วันนี้เราจะได้มารู้จักนะคะว่าถ้าเราอยู่ในงานนี้อนาคตต่อไปของเราจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นเส้นทางการเติบโตในอาชีพนะคะ แต่ก่อนที่จะไปอธิบายตรงนี้จะขอบอกก่อนเลยว่า งานนี้เป็นงานที่เราเลือกได้ว่าเราจะมีอนาคตร่วมกับใคร เราเลือกหัวหน้าเราได้ เราเลือกทีมงานเราได้ และที่สำคัญค่ะ เราคือคนที่เลือกลูกค้านะคะ ไม่ใช่ลูกค้าเลือกเราเนาะ ค่ะ วันนี้เราอาจจะอยู่ตรงนี้เป็นเอเจนต์นะคะ เป็นเอเจนต์เข้ามาสู่โครงการของ เอฟ เอ ติด เอ็ม ดี อาร์ ที อ่ะ เสร็จจากติด ติด เอ็ม ดี อาร์ ที เราเลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ เหมือนที่น้องมิมี่อยู่ อ่ะ แล้วน้องมิมี่ก็กำลังจะมาตรงนี้เป็นผู้จัดการหน่วยนะคะ ถัดมาค่ะ จากผู้จัดการหน่วยเราจะขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือตรงที่จอยอยู่ ก็คือเป็นผู้จัดการภาคนะคะ ถัดจากผู้จัดการภาคขึ้นมาค่ะ เราจะมาเป็นผู้จัดการภาคอาวุโส ฝั่งสามอันข้างบนเนี่ยเป็นระดับสูงที่เป็นผู้อำนวยการนะคะ ผู้อำนวยการภาค ผู้อำนวยการระดับสูงนะคะ แล้วก็ อี ดี ดี คือสูงสุดของที่บริษัทนี้มีเนาะ วันนี้ค่ะ เราเลือกได้ว่าเราอยากจะไปอยู่ในระดับไหน งานนี้เติบโตได้โดยที่ไม่ต้องรอให้หัวหน้าเกษียณ ไม่ต้องรอให้คนเก่าย้าย หรือไม่ต้องรอให้คนเก่าตายนะคะ เราสามารถเติบโตได้ด้วยตัวเราเอง เอ๊ะ ทำไมขำล่ะ <laughs> อ่ะ อันนี้ นี่ ปัจจุบันค่ะ จอยนะคะ อันนี้จอย ตรงปกไหม ตรงอยู่เนาะ <laughs> ค่ะ และส่วนทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เป็นทีมงานนะคะ ปัจจุบันมี สอง หน่วยตรง แล้วก็ หนึ่ง หน่วยหลานนะคะ ในปีที่ผ่านมาค่ะ ผลผลิตของเบี้ยประกันรวมทั้งสายงานเนี่ย สิบสี่ ล้านกว่าๆ ก็มีมานั่งฟังอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ การเติบโตของเราค่ะ มันเชื่อมโยงไปพร้อมกันกับการทำ เอ็ม ดี อาร์ ที คือการรักษามาตรฐาน การทำ เอ็ม ดี อาร์ ที จอยจะบอกว่าจริงๆแล้วค่ะ ในความหมายของจอย เอ็ม ดี อาร์ ที มันคือคุณค่า การที่เราจะเติบโตขึ้นมา เราจะโตขึ้นมาบนงานนี้ เราต้องโตอย่างมีคุณค่า อยากจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องของ เดี๋ยวเฉลยให้ฟังว่าคนไหนในภาพนี้ดีกว่า วันหนึ่งอะค่ะ จอยได้ไปทำสัมภาษณ์ พี่ท่านหนึ่งที่มาจ้างเขียนแบบ คนนี้เป็นข้าราชการบำนาญ สัมภาษณ์ขายประกันขายไม่ได้เพราะว่าสุขภาพเขาไม่ดีนะคะบริษัทไม่รับเนาะแต่ว่าเขาอะค่ะกลับบ้านไปแล้วไปบอกลูกชายว่าเออเนี่ยวันนี้เริ่มต้นทำงานแล้วควรต้องทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะคะเขาไปบอกลูกชายเขาแบบนั้นแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปหาพี่จอยแล้วไปคุยเรื่องนี้เนาะวันหนึ่งค่ะน้องก็เดินเข้ามาแล้วบอกเขาว่าพี่จอยครับพ่อให้มาหาเพื่อทำประกันลดหย่อนภาษีอ่ะหลังจากนั้นจอยก็คุยกับเขาคุยกับเขาได้ความว่าน้องคนนี้ค่ะทำงานอยู่ในบริษัท subcontract ที่ออกไปที่แท่นเจาะทะเลแท่นเจาะน้ำมันกลางทะเลนะคะทำงานให้กับเชฟรอนสิ่งหนึ่งที่เขารับหน้าที่ของเขาคือการดูแลแท่นดูแลหลุมเจาะเนาะคนนี้จบวิศวกรมาอาจจบวิศวะมานะคะเริ่มต้นทำงานตอนอายุ ยี่สิบสี่ กับบริษัทนี้นะคะมีรายได้เดือนหนึ่งประมาณแสนกว่าบาทวันนั้นเขาตั้งใจเลยว่าเขาอ่ะจะทำประกัน สามหมื่น บาทเพื่อลดหย่อนภาษีเพราะว่ามีประกันที่กู้ซื้อบ้านก็พอเอาอีก สามหมื่น นี้เข้าไปใส่ก็จะเต็มแสนพอดีนะคะพอนั่งคุยกันจอยพูดถึงคุณค่าของประกันความหมายของประกันเขาไม่สนใจอะไรเลยเขาไม่สนใจเขาบอกว่าเขาอ่ะต้องการเพียงแค่ลดหย่อนภาษีเท่านั้นอย่างอื่นเขาคิดว่าเขาไม่จำเป็นอ่ะจอยก็เลยถามเขาว่าทุกวันนี้เขาให้เงินเดือนพ่อแม่ไหมเขาบอกให้ให้เดือนละ หนึ่งหมื่น พ่อ หนึ่งหมื่น แม่ หนึ่งหมื่น เพราะว่าตัวเองยังโสดใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บก็เลยถามเขาต่อว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ให้พ่อแม่เดือดร้อนไหมเขาก็ตอบมานะคะว่าไม่เดือดร้อนเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญเขามีเงินเดือนเกษียณแล้วทั้งคู่อ่าแปลว่าเงินที่เขาให้เนี่ยให้ก็ได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรถ้าวันหนึ่งไม่ให้ก็คงไม่เป็นไรอ่ะแล้วก็ไม่ทำประกันแล้วครับคือทำแค่นี้เพื่อลดหย่อนภาษีอ่ะอันนี้คือโจทย์ที่เขาตอบเนาะจอยก็ถามเขาตอบไปว่าเออแล้วเดี๋ยววันหยุดอ่ะจะไปไหนเขาบอกอ๋อเดี๋ยวจะพาแม่ไปทำบุญอ่ะจะพาแม่ไปทำบุญวัดที่เขาไปบวชก็เลยถามเอ๊ะแล้วตอนที่บวชอ่ะแม่แม่รู้สึกยังไงแม่ดีใจมากแม่แบบคือมันเป็นความรู้สึกลึกๆของคนเป็นแม่เนาะที่เห็นลูกชายบวชเขาก็ปลื้มใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาอ่ะก็รู้สึกว่าเขาดีใจที่ทำให้แม่รู้สึกดีอ่ะจอยก็เลยบอกเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะวันนี้นะเงินหนึ่งก้อนอาจจะไม่ได้มีความหมายถ้าเราอยากจะให้หรือเราอยากจะไม่ให้แต่วันหนึ่งที่เราไม่อยู่รู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งของคนเป็นแม่คือเขาคิดเสมอว่าวันนี้เวลาที่เขาไปทำบุญเขาขอพรตลอดว่าขอให้ลูกเขาเป็นคนดีขอให้ลูกเขาประสบความสำเร็จขอให้ลูกเขาเป็นที่รักของใครทุกคนวันนี้ลูกเขาได้เป็นอย่างที่เขาตั้งใจแต่วันหนึ่งรู้ไหมวันที่เราจากไปหัวใจของคนเป็นแม่จะอยู่ที่ไหนหัวใจของเป็นแม่จะไปตามหาลูกนั้นได้ยังไงจะดีไหมถ้าพี่จอยขอเงินก้อนหนึ่งเตรียมไว้เป็นเงินให้แม่เอาไว้ให้แม่เอาไว้ทำบุญส่งไปถึงเราขอเกิดชาติหน้าชาติใดต่อไปขอให้ได้กลับมาเป็นแม่ลูกกันอีกขอเงินก้อนนี้ได้ไหม เขาก็เงียบ แล้วเขาก็หยิบออกมาเขาบอกว่าพี่เอาบัตรเครดิตไปเลยครับ วันนั้นค่ะจาก สามหมื่น บาทที่เขาตั้งใจว่าจะทำงานลดหย่อนภาษีทำให้เขาได้มีทุนประกันเพิ่มมาอีก สิบ ล้านบาท จากการที่เขาไม่รู้เลยว่าจะต้องมีทำไม แต่ทันทีที่เขาคิดว่าเอ๊ะคนที่รักที่สุดคือใคร น้องจะบอกว่า เอ็ม ดี อาร์ ที ค่ะ มันอาจจะเป็นเหมือนมาตรฐานในการวัด แต่ หนึ่ง เอ็ม ดี อาร์ ที หนึ่ง คนสามารถสร้างทุนประกันให้กับคนไทยสูงได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี วันนี้เด็กผู้ชายคนหนึ่งเริ่มต้นที่ทุนประกัน สิบ ล้าน สิบ คนเราก็จะมีการสร้างทุนประกัน หนึ่งร้อย ล้านบาทให้กับทุกคนได้ เงิน สิบ ล้านอาจจะไม่มากถ้าอยู่กับคนที่เป็นเศรษฐี แต่คนแต่เงิน สิบ ล้านถ้าไปอยู่กับตาแก่แล้วก็แม่เฒ่าที่ไม่มีคนเลี้ยงดูต่อไป สิบ ล้านนั้นมันคือทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ของเขานะคะ เอ็ม ดี อาร์ ที คือคุณค่าตรงนี้ และเด็กคนนั้นนะคะ ก็คือผู้ชายคนนี้ ที่วันนี้ลาออกจากงาน เขาไม่ต่อสัญญากับเชฟรอน เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นอนาคตว่าเขายังอยู่ตรงนั้น เขาจะโตไปทางไหน และที่สำคัญคือก่อนที่เขาจะออกมา แท่นที่เขาไปคุมงานนะคะ มันมีการระเบิด แล้วเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะเสียชีวิต รู้ไหมคะว่าการทำงานที่บริษัทนี้มาสิบกว่าปี ทันทีที่มีการเสียชีวิต บริษัทจ่ายค่าชดเชยออกมาแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ กี่ล้านนะ หนึ่งล้านบาท อ่ะทางนี้ล่ะคะ ห้าแสน ให้ทุกอย่าง บริษัทเอาทุกอย่างมาจ่ายทั้งหมดแล้วค่ะ สองล้านบาท อ่า คนนี้น้องคนนี้กลับมาบอกว่า พี่จอยครับ ขอบคุณมากเลย ที่วันนั้นน่ะ ให้ผมเริ่มต้นด้วยการมีเงิน สิบ ล้านบาทไว้กับครอบครัว เพราะวันนี้เพื่อนคนที่เสียชีวิตอะค่ะ จากไปพร้อมกับภาระหนี้สิน และลูกเล็กๆ และเมียที่ไม่ได้ทำงาน กับการมีเงิน สอง ล้านบาทที่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดีนะคะ วันนี้งานเราอะคืองานที่สร้างคุณค่า ทำงานไปเหมือนได้ทำบุญเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสายงานนะคะ ถัดมาค่ะ เราก็ฟังกันมาเยอะแล้วเนาะ มาดูว่าสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะทำงานแรกเราก็ถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็ต้องอยากรู้ว่าทำงานนี้ได้เงินยังไงนะคะ ในงานนี้ค่ะ สำหรับทั่วไปก่อน สำหรับทั่วๆไปนะคะ จะมีผลประโยชน์สองสีนะคะ สีน้ำเงินกับสี อ่า สีขาวนะคะ จะพูดสีน้ำเงินก่อน ตัวนี้ขอตัวกลางก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าค่าบำเหน็จ แต่ฟังแล้วดูยาก เรียกว่าค่าคอมละกันนะคะ ขายประกันได้จะมีค่าคอมสำหรับปีแรกนะคะ ลูกค้าที่จ่ายค่าคอม อ่า ที่ซื้อประกันนะคะ เรามีค่าคอมมิชชั่น ตัวค่าคอมมิชชั่นจะถูกนับกลับไปคิดเป็นโบนัสรายไตรมาสนะคะ คิดไปโอ้ ตรงนี้เรามีเงินเดือนนะคะ แล้วก็ อุ๊ยขอโทษค่ะ ตรงนี้เป็น Provident Fund นะคะ ฝั่งสีน้ำเงินอันนี้เป็นเงินเดือนเนาะ ฝั่งนี้ค่ะจะต้องบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วด้วยการเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ มีเงินเดือนเหมือนคนอื่นนะคะ มีเงินสมทบเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเนาะ แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นต่ออายุนะคะ มีโบนัสรายปี มีรางวัลการท่องเที่ยว แล้วก็มีสวัสดิการตัวแทนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ แปด หัวข้อ อันนี้จะเป็นหัวข้อหลักนะคะ เดี๋ยวจอยจะให้ดูตารางคราวนี้จะดูง่ายขึ้น แต่สำหรับคนที่เข้าโครงการของ เอฟ เอ นะคะ เข้าโครงการของ เอฟ เอ จะได้เพิ่มคือวงใน เมื่อกี้ที่จะพูดไปคือวงนอกนะคะ วงใน ตรงนี้จะเป็นแผนรับรองรายได้ ไม่ใช่เงินเดือน แต่คล้ายๆทุนการศึกษานะคะ ให้ใช้ระหว่างระหว่างการเรียน อ่ะ เรียนไปทำงานไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นโบนัสของผลงานมีเพิ่มให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโบนัสการเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผลประโยชน์อื่นๆจากโปรแกรมของ เอฟ เอ และอันนี้ อันนี้ อันนี้ที่น้องมิมี่พูดถึงนะคะ Career Achieve Bonus ตัวเนี้ยสำหรับ เอฟ เอ ที่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที ห้า ปี แล้วก็มีการเลื่อนตำแหน่งนะคะ จะได้โบนัสก้อนเนี้ยอีก ห้า ล้านบาทนะคะ เราลองมาดูค่ะว่าตัวอย่างมันเป็นแบบไหนนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตารางของคนทั่วไปนะคะ Standard Agent ทั่วไปที่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะ ตา- ตารางตัวนี้ค่ะกำหนดเบี้ยประกันมาแบบที่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที ที่เป็นแบบค่าคอม เอ็ม ดี อาร์ ที จะมีแบบค่าเบี้ยประกันกับแบบค่าคอมนะคะ แต่แบบนี้ทำตัวอย่างมาแบบค่าคอม เพราะฉะนั้นทำเบี้ยประกันทั้งปีนะคะ คือ สี่ ล้านบาท แบบประกัน อ่า สมมุติว่าคำนวณแบบประกันที่จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมีค่าคอมปีแรกค่ะ ล้านสองนะคะ ในล้านสองเดิมเนี่ยค่ะ ถูกกลับเอามาคิดโบนัสรายไตรมาสนะคะ ได้อีก สามแสนสาม ตัวเลขเดิมถูกกลับเอามาคิดเป็นโบนัสรายปีนะคะ โบนัสรายไตรมาสปีหนึ่งมีสี่ไตรมาสนะคะ รายปีอีกหนึ่งครั้ง แปลว่าเราจ่ายโบนัสปีละห้าครั้งเนาะ ทำให้ทั้งหมดนะคะ รายได้ของปีแรกเนี่ย หนึ่งล้านแปดแสนกับเจ็ดหมื่นสองพันบาทนะคะ มาในปีที่สองค่ะ ในปีที่สองเราก็ยังคงทำงานแบบเดิมขยันเท่าเดิม ปีแรกค่าคอมเท่าเดิมล้านสองนะคะ โบนัสรายไตรมาสเหมือนเดิม โบนัสรายปีเหมือนเดิม เอ๊ะ แล้วหกแสนมายังไง หกแสนมาจากลูกค้าปีที่หนึ่งที่จ่ายเบี้ยประกันต่ออายุ จำได้ไหมว่าหนึ่งกรมธรรม์จะมีอายุการชำระเบี้ยอย่างเช่น ยี่สิบ ปี ถ้าเป็นแบบประกันแบบนั้นนะคะ เราจะได้ค่าคอม ยี่สิบ ครั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยอ่ะเขาบอกว่าลูกค้าปีที่หนึ่งจ่ายค่าคอมต่ออายุมาได้อีก หกแสน บาท ทำให้ปีที่สองค่ะ คนคนนี้มีรายได้ทั้งปีค่ะ สองแสน เอ้ย สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นกับ สองพัน บาทนะคะ ถัดมาค่ะ ในปีที่สาม ขยันก็เท่าเดิมนะคะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ค่าคอมปีแรกเท่าเดิม โบนัสรายไตรมาสเท่าเดิม โบนัสรายปีเท่าเดิม หกแสนนี้มาจากของคนที่ต่ออายุปีที่สอง สี่แสนนี้มาจากของคนที่ต่ออายุปีที่หนึ่งค่ะ และ ห้าแสนนี้มาจากการคำนวณคอมมิชชั่นต่ออายุ แล้วถูกคูณด้วยอัตราความยั่งยืน แปลว่าคะแนนเปอร์เซ็นต์ของการต่ออายุของลูกค้านะคะ ในตัวอย่างคิดว่าจาก หนึ่งร้อย คนต่ออายุมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเอา หกแสน บวก เอ้ย ขอโทษค่ะ จะเอาตัวนี้ค่ะมารวมกันแล้วคูณที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้เราจะมีเงินรายได้อีกก้อนหนึ่งที่ ห้าแสนหนึ่ง แต่ ห้าแสนหนึ่ง เนี่ยค่ะ แบ่งจ่าย สิบสอง เดือน อ่ะ แปลว่าเราจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าในปีถัดไปเราจะมีเงินเดือนปีละเท่าไหร่เนาะ ปีที่สามค่ะ มีรายได้รวมกันทั้งหมด สามล้านสามแสนกับแปดหมื่นสองพัน บาท ก่อนจะไปปีที่สี่ แป๊บหนึ่ง เราสังเกตไหมคะว่า เอ๊ะ จากปีที่สองมาปีที่สาม รายได้เราเติบโตเกือบ หนึ่งล้านบาท วันนี้คำถามคือถ้าหากว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ การจะได้กำไรเพิ่ม หนึ่งล้านบาท ต้องลงทุนเท่าไหร่ อ่ะ และถ้าเกิดไม่ใช่ เราเป็นพนักงานบริษัท เราจะต้องอยู่ตำแหน่งไหนอะที่รายได้เพิ่มมาปีละ หนึ่งล้านบาท เนาะ ต้องเป็น ซี อี โอ ไหม และความรับผิดชอบจะต้องมากขนาดไหนนะคะ ความกดดันมากเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้ค่ะ ไม่ต้องเลย เป็นตัวแทนประกันชีวิตก็สามารถเติบโตขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะ มาดูปีที่สี่ค่ะ ทำงานแบบเดิมขยันเท่าเดิมนะคะ ค่าคอมเหมือนเดิม เอ่อ คอมมิชชั่น ไม่ใช่สิ โบนัสไตรมาส โบนัสรายปี หกแสน มาจากปีที่สามต่ออายุ สี่แสน มาจากปีที่สองต่ออายุ สองแสน มาจากปีที่หนึ่งต่ออายุ ฝั่งนี้ถูกคิดอีกครั้งหนึ่งมาเป็นเงินเดือนนะคะ ทั้งปีจะมีเงินเดือนเพิ่มมาอีก แปดแสนห้าหมื่น โดยจะแบ่งจ่าย สิบสอง งวดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ รายได้รวมกันของปีที่สี่เนี่ยคือ สามล้านเก้า นะคะ ปีที่ห้า ทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ให้มาสังเกตบรรทัดบนสุดท้ายเลยค่ะ เอ๊ะ ทำไมฝั่งของเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ฝั่งของเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นเกิดจากเรามีลูกค้าที่จ่ายเบี้ยประกันในการต่ออายุเพิ่มขึ้นนะคะ จำนวนปีเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ในการที่เราทำงานสม่ำเสมอ เราก็จะเห็นว่าเราทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่รายได้เราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ปีที่ห้า รายได้เราจะอยู่ที่ สี่ล้านสอง ทั้งห้าปีนะคะ คนคนนี้ที่เป็น Standard Agent แบบธรรมดา แต่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะ มีรายได้รวมกันอ่ะ สิบห้าล้านเก้า อ่ะ แต่ว่าเราลองมาดูค่ะว่า และถ้าหากว่าเป็นแบบฝั่งของ เอฟ เอ ล่ะ เมื่อกี้น้องมิมี่บอกว่าเข้า เอฟ เอ ติด เอ็ม ดี อาร์ ที ห้า ปีจะมีรายได้ ยี่สิบ ล้าน แล้วก็มีโบนัสต่างหากอีก ห้า ล้านนะคะ นี่เลย ทั้งหมดเนี้ยค่ะจะเป็นรายได้แบบของ เอฟ เอ นี่เลยรวมกันอยู่ตรงนี้ค่ะคือ ยี่สิบห้า ล้านที่น้องมีมี่พูดถึง วันนี้ถ้าต้องเริ่มเหมือนกัน เริ่มแบบที่มีการวางแผน มีการเตรียมตัว มี อ่า เขาเรียกว่ามีโปรแกรมในการเรียนรู้ หรือเราอยากจะเริ่มแบบที่มาลองเอาดูเอาทำเอาแบบไหนดีคะ แบบสองไหม อ่ะแบบ เอฟ เอ แล้วกันเนาะ อ่า คือไหนๆทำงานเหมือนกันเท่าเดิมนะคะ แต่แบบนี้จะเป็นโปรแกรมที่มีรายได้เพิ่มเติมมากกว่า โอเค อันนี้ค่ะ ของจอยเอง จอยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เข้า เอฟ เอ ตอนที่เข้ามาไม่มีโปรแกรม เอฟ เอ นะคะ เข้ามาเป็นตัวแทนปีแรกนี่ หก เดือน รายได้มันจะล้านกับนิดๆนะคะ ก็กลมๆมาหนึ่งล้านนะคะ หลังจากนั้นเลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ อยู่ตำแหน่งเนี้ย สี่ ปีนะคะ ตอนนั้นยังไม่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที เลยนะคะ ก็เป็นแบบว่าทำไป อ่ะ เรียนรู้ไปทำไป เราไม่ได้มีโปรแกรมในการเข้าเรียน กว่าเราจะรู้ทั้งหมดอะค่ะ ใช้เวลานานมากนะคะ ก็ใน สี่ ปีมีรายได้รวมกันประมาณ เก้า ล้าน เลื่อนมาเป็นผู้จัดการนะคะ อยู่ตำแหน่งนี้ สาม ปี ในการเป็นผู้จัดการ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเราอะมีสาขา เขาเรียกว่ามีหน่วยขยายนะคะ ก็จะมีรายได้เพิ่มเติมนะคะ ทำให้ สาม ปีนี้รายได้รวมกัน สิบสอง ล้านนะคะ ณ ปัจจุบันค่ะ จอยอยู่ ดี เอ็ม ปีนี้เป็นปีที่ห้านะคะ อยู่ ดี เอ็ม แต่ว่าในการอยู่การเป็นผู้จัดการภาค จอยเป็นพร้อมกับการที่ติด เอ็ม ดี อาร์ ที เนาะ ก็เลยจะมีรายได้ที่เพิ่มกระโดดขึ้นมานะคะ ใน ห้า ปีนะคะ รายได้รวมกัน ยี่สิบแปด ล้าน กลมๆ สิบสอง ปีเนี้ยจะมีรายได้รวมกันอะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะคะ ถ้าวันนั้นยังคงอยู่งานเดิมนะคะ เฉลี่ยเต็มที่มากที่สุดก็จะได้ปีละ หกแสน นะคะ สิบ ปียังเพิ่งจะ หก ล้านเนาะ แบบเนี้ยจอยอาจจะต้องทำงานไปจนถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่คิดว่าสุขภาพไม่น่าอยู่ได้จนถึงรายได้เท่านี้นะคะ คือมันมาไกลนะคะ ไกลเกินฝัน เกินกว่าที่ตั้งใจตอนแรกมากๆเลย สิ่งที่น่าภูมิใจ ความภาคภูมิใจของตัวเองก็คือการที่ได้มาเป็น of the Year นะคะ ปีแรกได้มาเป็นอันดับสองของการเป็น New Agent นะคะ อันดับสองของการเป็น จริงๆ Pre-Supervisor of the Year เนาะ ในปี สองพันเก้า นะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆคือตรงนี้นะคะ การเป็น Unit Link Case ของภาคตะวัน เขาเรียกว่าจริงๆ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก แล้วก็ภาคกลาง แข่งกัน สาม ภาคนะคะ ซึ่งเราอ่ะได้อยู่อันดับสามเนาะ คือในนั้นนะคะ มีพี่อยู่ท่านหนึ่งที่เป็นไอดอลในเรื่องของจำนวนลาย จอยชอบมากๆ แล้วเขาเป็นคนที่เก่ง แต่ในการแข่งครั้งนี้เราชนะพี่คนนั้นแบบว่าที่ไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราจะทำได้นะคะ มันก็เป็นความภูมิใจเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลของการท่องเที่ยว อยู่งานนี้ อันนี้ก็ไปจีนอะไร เกาหลี ออสเตรเลียค่ะ ไปประชุม เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะ อันนี้อาร์ตไปสวิตมั้ง น่าจะใช่ คือไปเยอะจำไม่ได้อะ อันนี้อเมริกาที่เพิ่งไปล่าสุดไปบอสตันนะคะ อ่าในประเทศก็มีเนาะอันนี้ของเราไปสมุยนะคะอ่าดูคือเรามีแต่คนหุ่นดีนะคะ <laughs> มีมีซิกแพคกันทุกคนเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะได้ไปงานของบริษัทนะคะเป็น Club W นะคะถ้าทุกคนเห็นลิงก์ที่อยู่ใน YouTube นะคะก็จะมาจากพวกเรานี่แหละนะคะอ่าได้มีโอกาสได้เรียนค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้ง ซี เอฟ พี แล้วก็ เอฟ ซี เอช เอส พี เพราะเรามองเห็นนะว่างานนี้มันเป็นโอกาสที่จะเติบโตแล้วมันมีเส้นทางของการเติบโตนะคะก็สามารถแบบเออได้ได้ได้มีโอกาสเนาะนอกจากเรียนหนังสือนะคะเราก็ยังมีการเรียนเรื่องอื่นเนาะอันนี้ไปเรียนชิมไวน์นะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราไม่ต้องมีไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีแค่ความรู้ในห้องเรียนนะลูกค้ามีกิจกรรมมีงานอดิเรกนะคะเราสามารถแบบไปแชร์ความรู้เนาะแล้วก็ไปเป็นเพื่อนลูกค้าได้นะคะอันนี้เพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเองนะคะไปเรียนคลาสของอาจารย์มนตรีอ่ะอีกอันนึงไม่ได้ลงรูปได้มีโอกาสไปเรียนถ่ายรูปนะคะแล้วคือมีความฝันอยากเป็นช่างภาพไม่ได้อยากเป็นนางแบบนะอยากเป็นช่างภาพอยากถ่ายรูปสวยๆให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อหนึ่งที่ต้องมีคือเวลาที่เรามีแฟนต้องพาแฟนไปด้วยเพราะเราจะได้มีโอกาสมีรูปสวยๆกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะการถ่ายรูปอะค่ะช่วยให้เราเปิดใจลูกค้าได้ดีมากเวลาที่จอยไปเที่ยวเนาะเราจะเห็นบางกลุ่มที่เขาถ่ายรูปกันอยู่ก็จะไปหาเขาแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราถ่ายให้ไหมอ่ะเราถ่ายให้ไหมถ่าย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 ให้แล้วก็แอดไลน์กันแล้วก็ส่งรูปให้กันนั่นแหละค่ะเป็นการเริ่มต้นทำความรู้จักกันนะคะจอยเริ่มต้นหาลูกค้าแบบที่โซ่ไม่มีปลายจากวิธีนี้ด้วยอีกเหมือนกันเนาะทุกคนชอบรูปสวยเชื่อสินะคะได้มีโอกาสนะคะส่งเด็กสองคนเรียนโอ้ยขอโทษค่ะอันนี้ก่อนอ่าสองคนเรียนอันนี้ก็เป็นรูปเก่าละนะคะก็ได้มีโอกาสเรียนในโรงเรียนที่ดีอย่างที่เราอยากให้เรียนเนาะจ่ายค่าเทอมทีก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะได้มีโอกาสให้แม่ได้ดูแลพ่อที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงโดยที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะเรา support ได้เนาะวันนี้ค่ะแค่หนึ่งบ้านที่มีผู้ป่วยก็แย่อยู่แล้วนะคะอย่าต้องกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายเลยนะคะได้มีโอกาสได้มีเวลาเนาะพาแม่แม่ได้มีเวลาพาพ่อพากันไปกินข้าวได้พาหลานไปเยี่ยมย่านะคะวันนี้ถ้าเป็นงานที่ไม่มีอิสระทางด้านเวลาไม่มีเรื่องของรายได้ที่ดีเข้ามานะคะเราจะไม่สามารถจัดสรรเวลาแบบนี้ได้ได้มีโอกาสในการแบ่งปันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพุทธศาสนาเรื่องของโรงเรียนเรื่องของโรงพยาบาลนะคะอันนี้เป็นการไปทำบุญที่อินเดียนะคะว่าเออครั้งหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปเนาะไปที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะคะเริ่มจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาเป็นยังไงได้เห็นทุกวันนะที่อินเดียได้เห็นทุกชนชั้นของคนที่นั่นได้เอามาใช้กับชีวิตเราเลยว่าเราจะอยู่บนโลกนี้เราจะทำยังไงนะคะสิ่งหนึ่งที่ดีคือการแบ่งปันนะคะวันนี้รายได้ที่เราหามาได้ยังมีหลายคนที่ยังขาดโอกาสนะคะเราก็ยังสามารถเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเขาได้เนาะ อ่ะโอเค ฟังมาถึงตรงนี้ค่ะ ชอบตรงไหนนะคะ ก็บอกกันตรงๆ ไม่ต้องเอาปากกามาวงให้มันเลอะเทอะนะ <laughs> ค่ะ จอจะบอกว่าใน สิบ ข้อที่จอย list มาตั้งแต่ตอนต้นเนาะ สิ่งที่เขาให้เรามาแล้วที่เราเห็นชัดเลยเนี่ย รายได้ให้เรามาได้ รายได้นะคะ เราจะทำมากแค่ไหนนะคะ อยู่ที่เราเลือกได้ อยู่ที่เราจัดสรรนะคะ เรื่องของอิสระนะคะ independent อิสระของงานนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่มันหมายถึงว่าจะทำมากเท่าไหร่ก็ได้ จะทำกี่โมงก็เลือกเอา จะทำที่ไหนก็เลือกเอานะคะ แต่ส่วนสุดท้ายที่สำคัญค่ะ คือเรื่องของ impact การเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น รู้ไหมคะว่าประกันชีวิตหนึ่งฉบับมีคุณค่ามากแค่ไหนนะคะ มันทำให้แม่ม่ายแล้วก็ลูกกำพร้าได้มีอาหารสามมื้อเนาะ มันทำให้เขาเหล่านั้นยังคงได้อยู่บ้านหลังเดิม ยังทำให้ลูกๆได้เรียนโรงเรียนเดิมนะคะ แล้วมันก็ยังทำให้หลายคนค่ะ ที่ไม่ได้มีญาติเป็นหมอ ไม่ได้มีญาติเป็นพยาบาล ได้มีโอกาสในการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดในเวลาที่รวดเร็วที่สุดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ ประกันชีวิตไม่ได้ทำเพราะใครบางคนต้องจากไป แต่ประกันชีวิตทำเพราะใครอีกหลายคนยังต้องอยู่ต่อ เขาเหล่านั้นยังต้องอยู่ต่อได้อย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ ก็ยังไงก็ถ้ามีโอกาสจะได้พบกันใหม่ในคลาสของ เอฟ เอ นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่จอยนะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ วันนี้เนาะ ต้องบอกว่าวิทยากรของเรานะ ทั้งสวยทั้งเก่งแล้วทรงพลังมากๆเลยนะคะ โอ้โหนะ วันนี้นะคะ หลายๆท่านน่าจะรู้สึกว่า โอ้โห วิทยากรพูดก็ดี เวลานะคะ ช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะ อยากรู้แล้ว ที่พูดมาทั้งหมดอยากรู้แล้วว่าโครงสร้างนะ ก็ต้องเรียกว่าโครงสร้างในโปรแกรมของเรานะคะ หรือว่าในโครงการนะคะ เอฟ เอ Prime นะ เป็นยังไงบ้างนะ